สำบายดีพี่น้อง สถานที่เฮานี่ผู้จัด ผู้ ทีมผู้จัด กับเจ้าของสถานที่มาชี้จุดกับพ่อยุทธพี่น้อง
ก็อยู่ที่เบา
มันไป
มันก็ไปเหมือนกันนะ
ไปเหมือนกัน
เออมันก็ไปทางนี้ก็ไปไปทางนี้มันก็ไปเหมือนกัน
สู้เอา
เออสู้มันก็สู้หน้าตรง
ถ้างั้นสู้เอา ช่วยกันสู้
เออสู้หน้าตรงแล้วก็บอก
ช่วย ถ้างั้นช่วยกันสู้
เออ
เดี๋ยวผมคอยประกบไว้
เออ
แล้วก็ไฟอ่ะอย่าไปใส่เขา
เออไม่เป็นไรเราบังคับได้อยู่เราไม่เข้าถึงเขา
ไฟเนี่ย เราไม่เข้า
แต่ว่ามันก็ไปแน่นอนอยู่แล้วเรื่องศาสตร์เป็นศาสตร์อยู่แล้วล่ะ
มันไปอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าเอาขึ้นสูงไว้
เออ
เอาขึ้นมัน
ไปหน้าตรง
มันน่าจะ เด็กน่าจะโตแล้วล่ะ
อ่า
เอาแล้วนี่แบบเบาะ แก้ทุกที
เนาะปัญหาเด็กอาคาร
ปัญหา
คนยังไงก็เหมือนเดิมเหมือนมันโตแล้วมันก็ไม่
ไม่เหมือนเดิม มันต้องเข้าใจ
เหมือนเดิมเนี่ย
คนมันไม่เหมือนกัน
อืมคุณจะเข้ามาได้ประมาณไหน
ก็ ถ้างั้นตั้งตรงดีกว่าพี่
เราตั้งตรงเลย
ตั้งตรงแล้วว่าหน้าหน้าเวทีเต็มที่ตรงนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
เนาะ
เนี่ยแต่ถ้าเราได้แมคโครเล็กกว่าเนี่ย
ใช่
ขยับไปไหนอีกก็ได้รถเรารถบัสเราก็ไล่มาข้างหลัง
แต่
ถ้าในกรณีเดียวกันถ้าสมมติ
เออเนี่ยถ้าจอดเทียบแบบเนี้ย
ได้หมด
เนี่ยเรียงป๊บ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 เลย
เออมันได้หมด
ช่วยกัน
เออ ข้างหลัง
เนาะ
ใช่แต่ว่าปัญหาว่ามีได้แมคโครมาวิ่งแค่
ปัญหาคือ วิ่งกันหน่อย
แมคโครเล็กอ่ะแมคโครเล็กเราวางฐานไถอ่ะหรือรถดันก็ได้ดันดันเก็บไปแล้วก็เข้า
ใช่ ดันเก็บไป อืมใช่ใช่ โอเคถ้างั้นโอเค ดันตรงนี้หน่อย
ครับแล้วก็เก็บตรงนี้ไป
ตรงนี้
ตรงด้านข้างแต่ตอนนี้ก็คือ ถ้ามาด่วนปั๊บตอนนี้ก็คือเก็บตัวนี้กวาดไป
นะ
จบเลย
ยี่สิบห้าเมตรใช่ไหม
ประมาณนี้
ข้างหลังลึกอ่ะ
ครับ
ลึกก็จะมาถึงนี่อ่ะเนาะ
หน้าหรือหลัง
หลังฮะ
ประมาณนี้ครับหน้าเวทีหลังประมาณนี้ครับเวที
ถึงไหมถึงเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็น
นี่เออรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็
ตรงนี้แถวนี้แหละ
ตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
แต่ถ้าไถออกได้มันถึงนู่นเลย
ใช่ใช่
รถจอดได้เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไม่กล้าเข้ามาตรงเนี้ย
ตรงนี้ได้เลย เข้ามาใส่ป๊อกเลย
เออใส่ป๊อกเลยเนี่ย แล้วรอบก่อนเนี่ยเป็นถุงปุ๋ยอ่ะเจ็บ เออ
รถผมก็เพิ่งรั่วไปเลยไอ้ไอ้ไอ้ทำถนนน่ะเด็กทำถนนน่ะมันเก็บไม่หมดหรอกโอ้โห
นั่น เดี๋ยวก็ได้แมคโครเล็กมากวาด แล้วก็วางวางแล้วก็เดินรอบก่อนใช้ใช้ที่งานเก็บ
พวกก่อสร้าง
เก็บตะปู
พวกก่อสร้างมันอยู่ตะปูทั้งนั้นเลย
แต่รอบนั้นเป็นบ่หลับบ่นอน
แม่น
บ่หลับบ่นอนก็จะ
เขาเจ้าบึ้มเที่ยเดียว
เออเขาจะบึ้มเลย
หลังเวทีก็เนี่ยเลี้ยงแบบนี้เลยนะ
ครับเข้าแบบนี้ได้
อืม
ทางเงี้ยเยอะแล้วก็
แล้วก็ถ้ามันไม่หมดจริงๆก็คือเข้า
ทางโน้น ทางโน้นน่ะ
เข้าข้าง
มันเป็นป่าก็จริงนะแต่ดินแข็งนะ
ก็นั่นแหละเรื่องเรื่องดินผมไม่ห่วงตอนนี้ผมห่วงอย่างเดียวว่า ป่าขอให้ป่ามันออกมาแล้วเรามองเห็นได้ว่ามันคืออะไร
อืม ก็ เอารถเสียบได้ถ้าทางนี้ไม่พอ เสียบปักปักปักแล้วก็
สังกะสีอ้อม
สังกะสี
เออ
อ้อมอ้อมอ้อม
เราเรามีสังกะสีไหมข้างในมีด้วยเนาะ หรือไม่มี
สังกะสีไม่รู้เข้ามาป่ะผมยังไม่เห็นเลย
เออ
คือเขาจะไม่เอา
หรือเรายังไม่ใช้ไง
ไม่ใช้ไม่ได้เลยนะ
ไม่
<laughs> มันน่ะเห็นไหมเนี่ย
แต่ว่ารอบก่อนก็ใช้อยู่เลยเนาะรอบก่อนสังกะสีก็ใช้แต่ว่าเราเราเราอ้อมตรงนี้
ใช้ใช้ เราใช้สังกะสี แต่เราเราอ้อมเพราะว่ามัน
เราเราอ้อมเอารถไว้นอกสังกะสี
แต่ถ้า วันนี้ที่มันแห้งละ
เออ
มันสามารถ
ผมไม่ได้ห่วงเรื่องดินเลยตอนนี้
ดินไม่ห่วงละห่วงตะปูเลยนะ
เออผมห่วงตะปู ผมห่วงตะปูเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วตบตบตบ ก่อน
ไม่เห็นก็ต้องมาที่ต้น
อืม
ที่ต้นแล้ว
รู้ไม่ต้องห่วงหรอกบอกแกปุ๊บจะมาเลย
โอ้โห ที่ต้นนี้จัดการ
แล้วเขาก็จะได้ยับมัน ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมถามอยู่ สังกะสีรอบก่อนก็มานี่ อ้อมไปตรงนั้นตรงตรงนี้ป่านี่ไม่มีตรงนั้นอ่ะ
เดิมเดิม ยังไม่มี
เออ แล้วก็เอาครึ่งนึงสังกะสีอ้อมตรงนี้วันนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้อมไปหมดรถเราเสร็จแล้วเราวิ่งเข้าตรงนั้น
ใช่ ป๋าป๋าดูแนวสังกะสีแล้วเนี่ยนะ
สังกะสีแต่ถ้าป่ามันออกมันสามารถเข้าได้หมดเลยเนี่ย เออ
ไปไปหาตรงคนยืนเนี่ย
ครับ
นั่นแนวนั้นนะแล้วส่วนจะหักหักเพื่อให้ทางรถเราเข้ามาหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ในเนี้ยแนวเนี้ย
ครับ
มันจอดรถได้
ได้
จอดรถได้
แต่ว่าปัญหาเรา
ปัญหาคือต้องเอามาดันดีกว่า
เอามาดันก่อน
<laughs> ป้า ป้าเป็นตามีงูแท้ อืม
แล้วมันเป็นเป็นเป็นตะปูนะรถตะปู อลิกับยางรถมันเป็นตะปู
ดูด
ตะปูตะปูเหล็กอะ
ป้าเป็นตามีงูแท้พี่น้อง
ดูดวับเลย
ดูเออเออ
ไอ้ตะปูกับยางนี่โอ้ย
หน้าตรงเฉียงถ้าเฉียงถ้าเฉียงมันก็กินพื้นที่ตรงป่ามันต้องเข้าชิดป่า
ลองไปเถอะ
เนอะ
ลองดู
มันค่าเดียวกันนะเนี่ย
ลองวัดดูสักทีไหม หา เพราะมันอยู่แนวนี้อยู่แล้วนะตรงไปถังดำๆเลยนะแล้วก็ลึกมา
ครับ เออ ครับ
จอดรถกับพวก บางทีพวกนักเต้น ตรงนี้ตรงนี้รถจอดได้สบาย
ที่เหลือก็คือรถ ผมไม่อยากไปจอดกวนปั๊มเขาเพราะว่าปั๊มเฉพาะรถเล็กที่เขามาเที่ยวงานมันก็ไม่มีที่จอดอยู่แล้วแต่ถ้าเราจอดข้างในได้ก็คือจอดเลย
ใช่มีที่จอด ดันออกมาจอดเลย ข้างหลังฝั่งนี้ฝั่งโน้น
เออแล้วฝั่งโน้นสองสองฝั่ง
ก็ดูดูว่าเราจะล้อมเวทีขนาดไหนเท่านั้นเอง
ครับ
ก็ไม่เห็นเลยเนี่ยรถสังกะสี
เห็นหรือแกไม่เอาหรือแกจะปิดอยู่แค่
ไม่ทำอะไร
ให้คน
เป็นเรื่องเลยนะเนี่ยปัญหาเกิดเลยผมแก้เลยนะ
ใช่ อ่ารอบก่อนแต่ถ้าเราจอดได้นะรถจอดเป็นแนว
ก็ได้
เออ
จอดดักไว้ก็ได้
ปัญหาก็คือมันต้องดันดันหญ้าออกก่อน
ถ้าถ้าถ้าจะเอารถ กั้นก็กั้นแบบ แบบแนวเนี้ยนะ
ครับ
หรือไม่ก็ แกหัวเอียงมาเอียง
เยี่ยมใช่ซับซับเสียงเข้าไป
ซับเสียงซับเสียงไว้ ส่วนคนมันจะ เขากลัวคนสูบบุหรี่ออกมาแล้วเนี่ยป่าเนี่ย
เออ
บอกแล้ว
<laughs> แล้วโรงงานด้วย
งานมันเริ่มมันถังแก๊สทั้งนั้นเลยนะ
เออเนี่ย
ที่มันที่ที่เขามีปัญหากันเนี่ยเรื่องนี้แหละถังแก๊สนี่แหละ
อืมก็กลัว
กลัวไฟถ้าเกิดไฟลุกมาปุ๊บนี่ก็ เป็นเรื่องเลยนะ ล้อมดีกว่า ถ้ามีนักล้อมก่อน
ครับ
ถามลุงกำนันที่ก็เอาสังกะสีมาป่ะ
เอาทั้งสอง
เสียงละ ฝั่งนู้นผมไม่ห่วงหรอกฝั่งนี้ เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ ต้องรายงานจังหวัดเลยนะ
เออทุกอย่างมันอยู่ในห่วง ห่วงที่มันอันตรายด้วยแบบ
ใช่
แต่
เดี๋ยวเกิดให้มึงวางมาตรการยังไงจบอีกรายงานจังหวัด
เออ
ผู้กำกับก็จบอีก มันไม่ได้เรียบร้อย เราทำให้เขาไว้ใจดี
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม โอเคอยาก
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ลุงป๋าดู
ได้ได้ได้ครับ รอแมคโครเข้ามารอแมคโครตัวนี้ไว้เก็บตัวนี้ไป
มันมันคนอ่ะสูบบุหรี่อ่ะ
เออมันไม่สนใจอะไรแล้ว
ทิ้งมันมันไม่มันไม่สนหรอกปุ๊บ
ไม่ทิ้งเลย
ทิ้งเลยกันมันหญ้ามันแห้งเลย
เออนั่นแหละพอดีเราแมคโครมาเก็บเราพอดี
แล้วก็รถเข้า
สอนฝั่งไหนฝั่งจะให้สอนฝั่งไหนดีฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ถ้าถ้าแมคโครมาเก็บ
ป๋า สองฝั่งได้ไหมล่ะ แล้วแต่ป๋าเถอะ
ได้
ป๋าดูว่าพื้นที่
มันก็ต้องอ้อมเออมันต้องเอามัน
ดันตรงนี้ดีกว่า ไปฝั่งนู้นดีกว่า
วันรอบก่อนรอบก่อนห่าง ห่างกี่เมตรนะเธอรอบก่อนเขาให้ห่างสิบห้าเมตรไหม
หือ
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรใช่ไหมเออรอบก่อนทำประมาณนี้เนาะ
ผมทำไว้เจ็ดเมตร ผมทำไว้เจ็ดเมตร
ประมาณแนวนี้เนาะรอบก่อนเนาะ สังกะสี
แม่น ประมาณนี้แหละ
เออไม่ให้เข้าใกล้ เขตแนวเขตเออเขตนี้
ให้มันได้เจ็ดเมตรอ่ะเพราะผมทำหนังสือไว้เจ็ดเมตร
น่าจะประมาณนี้แหละ
ผมทำหนังสือไว้เจ็ดเมตร
เออ น่าจะประมาณแนวนี้แต่แม่ครูให้เขาวางลงแล้วเขาดัน
ถ้างั้นก็ได้ ถ้างั้นก็ถ้า ถ้าถ้าดัน
เดี๋ยวแมคโครมาก่อนถ้าเก็บตัวนี้ได้ถ้ารถผมเข้าหลังได้ผมก็จะพยายามเข้าข้างหลังเยอะ
อืม ถ้าดันถ้าดันมาฝั่งนี้ก็จะได้เอารถจอดฝั่งนู้น
เออ
เข้าใจไหม
ครับทั้งสองฝั่ง
เอาสองฝั่งเลย
ถ้ามันดันได้ก็คือดัน
เอาสองฝั่งเลย
อ่า
จอดสองฝั่งเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือรถมาถึงผมจะเก็บตัวนี้ก่อน
ครับ
จะเก็บแนวนี้ก่อนเพื่อจะตั้งเวทีตั้งเวที
ใช่
พอพองานนี้เสร็จก็ออกออกด้านข้างแบบนี้เคลียร์ออกด้านข้าง
ออกข้างไปเที่ยวออกข้าง
แล้วที่สวยเลยคราวนี้เพราะว่ามันมันแห้งพอดี
ให้ให้มันตั้งเวทีก่อน
เออ โอเคแกบอกนั่นหมดแล้ว
โอเค
สังกะสีอ้อม
ออก
ประมาณแนวนี้เรารอบก่อน
อย่างนี้ให้มันห่าง
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าแมคโครเก็บก็คือรถเอารถเข้าซ้อนอีกทีนึง
เข้าซ้อนกลับไปให้มันห่างให้ให้ให้ได้เจ็ดเมตรอ่ะ
ครับ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เขาทำหนังสือ เทศบาลอะไรอ่ะ
ครับ
ทำแนว